ณ ในถ้ำแห่งหนึ่ง ที่นี่มันคือที่ไหน ดอยค่อยๆลืมตาขึ้น มองตรงไปข้างหน้าเห็นมิกะนอนสลบถูกมัดมือมัดเท้า เขาหันไปด้านซ้ายเห็นทุกคนนอนสลบถูกจับเอาไว้ นี้พวกเราถูกจับหรออย่าบอกนะว่าเราจะมาตายแบบนี้ยังไม่ได้ทำอะไรเลยแท้ๆ เขาคิดในใจอย่างสับสน มีเสียงทุ้มใหญ่พูดขึ้นมา นี้แกตื่นแล้วหรอ ดอยหันขึ้นมามองตามเสียงนั้นปรากฏเป็นออกพูดได้ ก็ดีจะได้ถึงเวลาชักที เวลาอะไรถูกกินงั้นหรอ ชายหนุ่มได้แต่มึนงง หัวหน้ามันตื่นแล้วจะทำเลยใช่ไหม ดอยถูกออกจับขึ้นมาแบกเอาไว้บนไหล่พาเข้าไปในม่านเตียง อัญประกาศคู่จุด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  เดี๋ยวก่อนนะมันแปลกแปลกละ เขาเริ่มรู้สึกแปลกแปลกเหมือนเดจาวูยังไงชักกล ปรากฏเป็นโอเกอร์ชายร่างกำยำมีมัดกล้ามเนื้อเต็มตัว ซิกแอร์พกดุดังเทพเจ้ากรีกหน้าตาหล่อเหลาคล้ายมนุษย์ สูงสามเมตรผิวอมชมพูพูดด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล ช่วยประนิบัติให้หนุ่มน้อยของข้าดีๆด้วยสิเพราะข้าไม่ได้กินเด็กผู้ชายมานานเหลือเกิน ครับนายท่าน เจ้าหมูได้เดินออกไป จนเหลือแค่เขาสองคน ดอยคิดในใจอย่างอดสูก้มหน้าลงมอง เราคงถูกจับกินแน่เนื้อคนวัยรุ่นคงอร่อยกว่าพวกคนแก่ใช่ไหมล่ะ ข้าน่าคิดถึงเหลือเกินวันวานแห่งความสำราญบนเตียงกับหนุ่มน้อย ฮะ ดอยตาโตสตัดไปพักหนึ่ง ผู้นำออกเริ่มถอดกางเกงลงดอยรีบเอ่ยถามไปด้วยสีหน้าซีด เออ คือจะทำอะไรนะ จะอะไรอีกล่ะก็ปล้ำเจ้าไง เฮ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจกันก่อนปกติพวกออกหรือปีศาจมันต้องข่มขืนผู้หญิงหรือจับกินไม่ใช่หรอ อ๋อพอดีข้าเป็นเกย์ ไอเชียเอ้ย ชีวิตตรูมาต่างโลกเจอเอลผู้หญิงมีดุ้นไม่พอ ดันมาเจอออกเกย์อีกเอ้ยต่างโลกกรูทำไมมันไม่เหมือนชาวบ้านเขาวะ อย่าเสียเวลาเรามาเริ่มกันเถอะ เขาหันหน้ามายิ้มด้วยสีหน้าหล่อเหลา เมื่อดอยเห็นแท่งเหล็กอันใหญ่ผ่านง่ามขาก็ถึงร้องออกมา ไม่ เสียงทุบหัวดัง โป๊ะ เลิกแกล้งเด็กใหม่ได้แล้วเจ้าไก่ เป็นเสียงผู้หญิงพูดขึ้น ปรากฏเป็นสาวเผ่าโอเกอร์สวมชุดนักรบ มีเขาอยู่บนหัวสีดำตรงกลางหน้าผาก สูงราวสองเมตรครึ่ง อะไรล่ะก็แบบขอหน่อยเถอะน่าถือว่ารับน้องไง บ้านใครรับน้องแบบนี้วะ เธอกระโดดตับหัวโอเกอร์ชายตัวนั้นเสียงดังโป๊ะจนหัวโนจมลงกองพื้น เอะ ดอยได้แต่ทำหน้ามึนงงสงสัย เธอเข้าไปถอดเชือกที่มัดดอยเอาไว้ ตัดภาพแบบยังอนาคตอีกหนึ่งนาที โอเกอร์กายและโอเกอร์ที่ใช้เวทแปลงกายเป็นออกมานั่งงอคุกเข่าต่อหน้าโอเกอร์หญิงสาว ด้วยสีหน้ารู้สึกผิด ขอโทษเขาเดียวนี้ซะ โอเกอร์หญิงพูดด้วยน้ำเสียงโกรธเกรี้ยวสายตาน่ากลัว ขอโทษครับ โอเกอร์ทั้งสองคนพูดพร้อมกัน เธอหันมามองชายหนุ่มพร้อมพูดขึ้น ขอโทษด้วยนะพอดีเจ้าพวกนี้มันชอบแกล้งเด็กใหม่อาจสติไม่ค่อยดีด้วย ดอยถามไปด้วยความสงสัย เออคือไม่ใช่พวกผมถูกออกจับตัวหรอครับ อ๋อเรื่องนั้นหรอตอนที่พวกเธอถูกทำให้สลบปาร์ตี้เราก็มาช่วยได้ทันพอดีเลยจัดการไปให้หมดแล้วพอดีเรื่องการจัดความยากของงานครั้งนี้มันผิดพลาด ทางกิลเองก็เลยรีบส่งพวกเรามาช่วยเผื่อพวกเธอจะไม่ไหวนะ งั้นหรอ หลังจากนั้นเหล่าคนในปาร์ตี้ของรันกะก็ได้ตื่นขึ้นมากันหมดทุกคน และเมื่อได้ทำความเข้าใจกันเสร็จจึงกลับไปในเมือง ดอยกลับไปในคอกม้าเอนตัวลงนอนทันที วันแรกขององค์การผจญภัยล้มเหลวไม่เป็นท่าเลย เขาล้มลงนอนทำสีหน้าน่าสงสาร พร้อมกำมือทั้งสองข้างพูดขึ้น อะไรเนี่ยทำไมมาต่างโลกต้องระดมตำบอลขนาดนี้ แค่อยากใช้พลังเวทได้เหมือนในอนิเมะเฉยๆไม่เห็นจะง่ายเลย หืม เธออยากใช้พลังเวทเป็นหรอ ดาวเปิดประตูออกมา นี่เธอแอบฟังงั้นหรอ เอาเถอะหน้า ดาวหน้าแดงทำปากจูสายตาเอียงไปอีกทางพร้อมพูดต่อ ถ้านายอยากใช้พลังเวทเป็นละก็ฉันจะสอนให้ก็ได้ จริงหรอขอบใจนะ ณ ทุ่งโล่งกว้างหลังเมือง ดาวเอ่ยออกมา เอาละนายคงรู้เรื่องพลังของตัวเองแล้วสินะ มนุษย์ทุกคนจะมีพลังติดตัวมาแต่เกิด แต่จะมีบางคนที่ได้รับพรจากเทพธิดาหรือพลังเพื่อขึ้นมา แต่การจะควบคุมพลังเวทนั้นเราต้องตั้งจิตให้แน่วแน่ก่อนดูนะ เธอทำการหยิบแท่งไม้มาแล้วเริ่มอัดพลังเข้าไป เกิดเป็นสายลมห่อหุ้มรอบตัวและดาวก็ได้ฟาดแท่งไม้ลงเหมือนเป็นการฟันดาบ เกิดเป็นการผ่าธรณีขนาดเล็กๆ ดอยมองอย่างตะลึงเธอจึงได้อธิบายเพิ่มเติม เมื่อกี้เป็นการอัดพลังเวทลงในอาวุธ ถ้าเป็นอาวุธเวทมนต์ก็จะรับพลังเวทที่ฉันอัดลงได้มาก พลังทำลายก็จะเพิ่มขึ้นด้วยหากอัดพลังลงในอาวุธมากเกินไปก็อาจทำให้พังลงได้ อย่างเช่น เธอทำการอัดพลังลงในแท่งไม้ที่จับ จนเกิดการแตกหักลง นี้พลังของเธอคืออะไรหรอ ดอยถามไปด้วยความสงสัย พลังของฉันคือธาตุธรรมชาติ หะ ชายหนุ่มตกใจ เป็นอะไรหรอ เปล่าไม่มีอะไร เขาตอบไปแบบอดสู่น้อยใจพลางคิด พลังของเราโดยกำเนิดคือสร้างสิ่งของขนาดเท่าฝ่ามืออะไรกัน ทำไมเราไม่ได้เวทโกงโกงหรือดีๆบ้าง ดาวพูดต่อ การที่เราจะใส่พลังเวทลงในอาวุธ ต้องตั้งจิตให้แน่วแน่ค่อยๆส่งผ่านพลังไหลลงไปถ้าทำเป็นเก่งๆแล้ว ก็จะสร้างออกมานอกร่างกายเป็นรูปประธรรมได้โดยไม่ต้องผ่านตัวกลาง เธอทำการสร้างพลังไฟมาที่กลางฝ่ามือและพูดต่อ เอาละกับนายเอาแค่นี้ไปก่อนนะ เอาพื้นฐานไปก่อนส่วนเรื่องเวทคาถาหรืออื่นๆยังไม่ต้องไปสนใจ ว่าแต่ทำไมเธอถึงมาสอนฉันหรอ เขาถามด้วยความสงสัย ก็แค่เห็นนาย เอาเถอะน่าฉันสอนให้ก็ดีอยู่แล้ว เธอรีบตอบแล้วเชิดหน้าหนี